สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ตอนนี้อยู่วัดสร้างโศกเนาะ จักสิออกเสียงถูกบ่ สร ไม้เอก สระอา งองูเนาะ อ่านว่าสร่างโศกหรือสร้างโศกเนาะ ออกเสียงผิดขออภัยเด้อ ตอนนี้มาไหว้พระก่อน พระพุทธเจ้า หลวงพ่ออู่ทองเนาะ ไหว้หลวงพ่ออู่ทอง
โยมถวายทานตรงนั้นปิดทองหลวงพ่อได้จ้ะ แผ่นทองอยู่นะคะ สีทองบนโต๊ะข้างหลวงพ่อโยม
หลวงพ่ออู่ทอง ตอนนี้ยังอยู่วัดสร่างโศกเนาะ วัดสร่างโศก หลวงพ่ออู่ทอง หลวงพ่ออู่ทอง สมุทรปราการครับ บ่ได้โชว์หน้าค่าตาจักเทื่อเนาะ อยู่ในโบสถ์ สวยงาม นี่ก็สิเป็นด้านรอบนอกโบสถ์หลวงพ่ออู่ทองเนาะ ก็สิมีพระประจำวันเกิดแต่ละมื้อ พระประจำวันเกิดของแต่ละคน มีสงสัยหลังคารั่ว บรรยากาศรอบนอก ก็สิมีท้าวเวสสุวรรณนำ อันนั้นศาลาท้าวเวสสุวรรณเนาะ ก็สิมีพ่อแก่นำพี่น้อง พ่อแก่ เศียรพ่อแก่เนาะ ก็สิพาเข้าไปไหว้เศียรพ่อแก่คือกันเนาะ หลวงปู่มั่น หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่หยังล่ะเนี่ย ยังบ่เห็นชื่อเพิ่น สมเด็จพระพุฒาจารย์โต หลวงปู่ทวด ฝากดวงคุ้มภัย ได้ทรัพย์รับโชคลาภ อยู่วัดสร่างโศกเนาะ วัดสร่างโศก วัดสร่างโศก เสียงเขาเจ้าตีระฆัง วัดมอญเนาะ อีกชื่อหนึ่งก็คือวัดมอญ อยู่สมุทรปราการ บรรยากาศก็ดีอยู่เด้ โมทนาสาธุบุญเอานำกันเด้อครับพี่น้อง